สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟ Minecraft FizzyClub นะครับ ตอนนี้อยู่กับแอดโมนะ วันนี้เป็นกิจกรรม วอร์แคน นะครับ วอร์แคน วันนี้เป็น วอร์แคน แบบตีป้อมสนามใหม่ด้วย คนมากันก็เยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า เตรียมตัวจะปล่อยแล้วครับ จะเป็นยังไงครับสนามใหม่ครับวันนี้ เตรียมตัว 5 4 พร้อมครับ พร้อม <laughs> พร้อมกันใหญ่เลยครับ ไปแล้วครับ เราไปก่อนเลยครับ เฮ้ย มาแล้วครับ เข้ามาในสนามแล้วครับ ดูทุกคนจะเข้ามากันหรือยัง แอดหายตัวก่อนนะครับ โอ้โห มาฆ่ากันแล้วครับ เป็นสนามประมาณว่าเหมือนเป็นแนวแบบ แนวเมืองครับ แนวแบบเมืองเมืองหน่อย มีพวกตึก มีพวกรถ มีถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นแนวเมือง แนวสมัยใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบเป็นปราสาท ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ มาถึงก็ใส่กันเลยครับ บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเข้ามาเดินดูสนามก่อน บางคนก็ไม่รู้แล้วครับ เข้ามากูหวดเลยครับ เป็นแบบตีป้อมนะครับ ใครตีป้อมแล้วก็ได้คริสตัลนะครับ เอาคริสตัลไปกดป้ายนะครับ เดี๋ยวเราขยับมาดูครับ ว่ามีใครไปถึงป้อมกันหรือยัง มาแล้วตอนนี้ ใครครับเนี่ย ลักกี้ครับ ลักกี้ขาโหดคนเดิมครับ โอ้โห มาถึงครับ ป้อมวอลแคนตั้งรอไว้แล้วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลักกี้กับไอแซนดี้ครับ ไอแซนดี้กับลักกี้ หนีมาเจอโฟก โอ้โห เหมือนจะโดนเปิดก่อนครับ บาร์บีกอนมาแล้ว คาราเมลมาแล้วครับ ไอแซนดี้กับลักกี้ต้องสู้ครับ ว่าจะมาหาที่ตั้งหลัก โอ้โห แต่ตีล่วงมาแล้วครับ ตีล่วงมาแล้ว โอ้โห โดนเหมือนกัน โดนเหมือนกันครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะมาตีป้อม รู้สึกจะมีคนมาแล้วครับ ฮีโร่บาย วิล ไม่ใช่วิลเลียนครับ รีซูเม่ครับ โอ้โห ไอแซนดี้โดนลุมครับ 4 ลุม 1 ครับ อาทิตย์ที่แล้วทำเขาไว้ครับ อาทิตย์นี้โดนลุมเองครับ โอ้โห เวรกรรมจริงๆ อ่าฮะ ในแม่น้ำครับ เป็นสงครามเรือครับ มีการกดเรือข้ามกันมาด้วยครับ โอ้โห อย่างโหด ข้ามฝั่งครับ เอายังไงยังไงยังไงไม่เอาไม่เอาครับ โอฟาร์มอะไรเนี่ยครับบอกไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาครับรอดไม่รอด โอ้โหเจอห่ำคุงตีครับ ห่ำคุงแฮมคุงครับเจอแฮมคุงขอโทษครับอ่านชื่อแบบ18บวกมาหน่อยครับแฮมคุงตีรัวๆครับตีรัวๆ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 ไม่เอากูบอกว่าไม่เอาไง โอ้โหแฮมคุงโหดมากนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่โอฟาร์มก็ไม่รอดครับ เดี๋ยวไปดูตรงป้อมครับ ไปดูตรงป้อมครับ วันนี้ยังไม่มีใครตีป้อมเลยครับ เดี๋ยว ดูนะครับว่าใครจะเป็นคนมาฟาร์มป้อมนะครับฟาร์มป้อมมาตีป้อมนะครับ ชื่ออะไรเนี่ยสวนสาธารณะครับผมมีสนามบอลด้วยครับสนามวันนี้ เป็นแนวสมัยใหม่ครับ นี่ครับเกตปอน เกตปอนตีแล้วครับ เกตปอนนี่ชื่อคุ้นๆนะน่าจะเป็นธีรโชติหรือเปล่าครับ มีคำว่า 01E นะครับน่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นตัวใหม่ครับ โอ้โหรู้สึกแคนทอครับวันนี้จะคุมไว้หมดแล้วครับ ไอแซนดี้อยู่บนต้นไม้ครับสายเนียนก็มา ตรงนี้เหมือนจะมีคนอยู่นะครับแอดเห็นแวบๆนั่นไง ลักกี้อยู่ครับจะใครล่ะลักกี้บอกกูแอบก่อนวันนี้กูมาน้อย ดูครับจะเป็นจะออกมาประมาณไหนนะครับเป็นการตีป้อมนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มมาตอดป้อมทีละหน่อย เลือด 20,000 ครับไม่ช่วยกันก็ไม่แตกครับวันนี้ มีเวลาตีป้อมถึง บ่ายโมงครึ่ง นะครับ ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นโอ้โหสงครามเรือครับ Battleship ครับโอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอ ตีกันใน นงในน้ำก็เอาครับ <laughs> ดำน้ำตีแล้วครับอ๋อ ธนูเอ้ยมึงมามึงมามึงมา ยิงหัวเพื่อนหัวเพื่อนไม่ใช่หัวเพื่อนใครไม่รู้ โอ้โห ในน้ำก็ยังฆ่ากันครับ โหดมากครับ มาดูบนสะพานครับ ใครไม่มีแคนก็มาได้ครับมันหนุกๆครับ โอ้โหบนสะพานเรียบร้อยครับแถบ แถบ แถบ แถบครับ แถบหรือเทพไม่รู้ครับแต่แอดอ่านแถบครับ <laughs> ฟูมูวี่แท็บ01โอ้โหรู้จักเปล่าคาถาไอ้หนูรู้จักคาถาเปล่าวิ่งหนีครับฟูมูวี่วิ่งหนีครับเจอคาถา เฮ้ยกูก็มีเกตบอลบอกกูก็มีคาถา เฮ้ยแท็บโหดอยู่ครับโหดอยู่ครับ เลือด30ด้วย เดี๋ยวก่อนครับถอยก่อน ถอยก่อนมาเจอ โนเกอร์อะไรนะครับ ฮีโร่บายก็มาโอ้โห31 31แอปทองมีไหม แอปทองมีไหมไม่มีก็ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอด ไม่น่ารอดยังอยู่เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งคืออะไรตายไปแล้วครับ โอ้โหป้อมลดไป1,000ครับ โอ๊ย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 เรียบร้อยครับเกตปอนคุมด้านในนะครับตอนนี้ แบ่งฝั่งกันมาครับ สงครามเรือก็ยังอยู่ครับชาร์จคาถาก็มาเหรอนี่ไงชาร์จคาถา โอ้โหเดี๋ยวเราไปดูตามตึกมั่งครับ ว่าตามตึกมีใครอยู่ไหม สนามนี้แอดเกตสร้างนะครับ ดูครับ ว่ามีใครใช้สอยสนาม อ้าวอันนี้คือที่กดป้ายนะครับจะมีใครเห็นหรือยังครับว่ากดป้ายข้างบนนะครับถ้าได้คริสตัลมาปุ๊บให้รีบไปกดป้ายด้านบนครับ โอ้โหมีซุ่มตรงหน้าต่างครับสายธนูก็มาครับ ฮีโร่บายบอก ผมนินจาครับนินจานี่อยู่บนยอดไม้ เราไปดูตึกอื่นครับ ตึกนี้เหมือนโรงเรียนครับ เหมือนโรงเรียน ไม่มีใครมาครับ บาร์บีกอนเกตบอล คุ้มหมดแล้วครับ คุ้มหมดแล้วครับด้านนี้ ฟูมูวี่โอ้โหคุ้มหมดแล้วครับ เดี๋ยวลองไปดูครับแถบฝั่งนู้นครับแถบจุดเกิดครับว่าจะมีใครครับ โอ้โหยังปีนตึกเล่นกันอยู่ครับ ตึกยังปีนตึกเล่นเฮ้ยมารวมข้างบนก่อนอันนี้ เขาน่าจะเอ้ยเราเองพวกเดียวกัน นะอะไรนะน้ำยาอ๋อน้ำยาครับน้ำยาอะไรครับ เอายังไง เอายังไง อ๋อเขาจะรวมบัฟครับ โยนยาเรียบร้อยครับไปพร้อมโดดลงไป อึกโอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอโดดลงเลยเหรอเรียบร้อยครับ ซื้อยามาโอ้โหเป็นไงครับ เฮ้ยใครมาวะ เฮ้ยใครมาโอ้โหโดนครับ อะไรอะนิมซ่าครับนิมซ่ายืนเฉยๆทำไม น้ำยาน้ำยาน้ำยานี่ไงเจอตีแรงเข้าไปครับ PVP ออนไลน์มาครับ โอ้โหรีซูเม่ก็มาครับตอนนี้ โอ้โอ้โอ้ลิซูเม่ลิซูเม่เฮ้ยเฮ้ยเยอะเทพทูมาครับ ใส่หัว VIP ด้วยครับ ชิปหายลิซูเม่บอกเฮ้ยแม่งเยอะ เพื่อนกูอยู่ฝั่งนู้นหนีครับลิซูเม่วิ่งครับใส่ชุดมินเนี่ยนแอปเบลด้วยครับ นั่งเรือมา โอฟาร์มครับโอฟาร์ม ใส่ชุดเพชรชุดอะไรมาได้หมดครับมาตีสนุกสนุก ถ้าเล่นไปเรื่อยมีของโหดๆก็เข้ามาฆ่าคนให้หมดครับ ใครอยากเล่นยังไงก็มาครับ ขอให้เข้ามาแค่นั้น เนี่ยครับโอ้โห นี่ครับดูดาบเขียวดาบไก่ก็มา <laughs> ดาบไก่ก็มาเหรอ ได้หมดดาบเพชร โอ้โห สู้ครับ อ๋อ ขวดเหล้าตีหัวเกียนก็มีครับ เดี๋ยวต้องไปดูป้อมก่อนนะครับถ้าป้อมเลือดยังไม่ลดเท่าไหร่เดี๋ยว คลิปมันจะยาวนะครับ ป้อมมีคนตีบ้างไหมโอ้ตีอยู่ครับพยายามกันอยู่ลดไป 4,000 แล้วครับ โอ้เทพทูบุกครับ เฮ้ยเกตปอนดูก่อนเทพทูบุกครับเฮ้ยชิบหายแอบทอง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหโหดมากครับเทพทู หวดล่วงมาแล้วครับขนาดกินแอปทองนะครับเมื่อกี้เอาแล้วครับเทพทูเอาจริงแล้วเข้ามาข้างในแล้ว เข้ามาข้างในแล้วครับ ใส่หัว VP โอ้โหมีไข่มุกวิ่งเข้าไปอ้าวอันนี้คือผู้รักษาประตูครับ ชื่อคาวาซากิครับผู้รักษาประตู <laughs> ผู้รักษาประตูโอ้ยเจอเทพทูครับเทพทูบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ยกูมาลานจอดรถก่อน เจอกันครับคาวาซากิกับเทพทู โดนธนูยิงไปครับธนูยิงไปครับตอด ตอด เรือเยอะมากครับตอนนี้ เรือเยอะมากครับ นี่เทพทูเกิดอาการประกาศครับท้าทายว่ารวมสนามบอลใครอยากแตกมาเลยครับโอ้โห โหดจัดครับตอนนี้เทพทูท้าครับใครเก่าๆมาสนามบอลเลยครับ เอาแล้วครับชิบหายเยอะครับ มาพิมพ์บอกว่ามาครับแต่กูไปครับ <laughs> สนามบอล มาแล้วครับ PVP ออนไลน์บอก ผมช่วยพี่เอง พี่เทพทูผมช่วยพี่เองมาสนามบอลครับพิมพ์ตามในแคนแล้วครับบอกมาสนามบอล เฮ้ยรวมแล้วครับยังไงยังไง เดอะฮัก PVP เอ้ยคาราเมลโดนลุมครับคาราเมลโดนลุมเพื่อนหายหมดเรียบร้อยครับปิว คาราเมล คาวาซากิเทพทูโอ้โหนัวไปหมดครับ ตอนนี้ป้อมเลือดเหลือ 20,000 เต็มครับเดี๋ยวให้แอดเกตปรับป้อมไม่ให้ regen ครับไม่งั้นไม่จบครับ เดี๋ยวต้องปรับป้อมไม่ให้เลือดเด้งก่อนนะครับ ไม่งั้นไม่จบแน่ครับ ครึ่งชั่วโมงครับ เวลามีจำกัดนะครับ ลักกี้ ลักกี้ เฮ้ย รู้สึกว่า พวกลักกี้ พวกเทพทูจะอยู่แคนเดียวกันครับ แคนเทพครับ เนี่ยครับ แท็บ 01 ก็อยู่แคนเทพครับ แต่เขาบอกว่าผมตกไหนครับ ตกอะไรครับ เวลตกเหรอครับ ถ้าเวลตกเดี๋ยวแอดคืนให้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ เวลแต่เห็นแล้วครับว่าแท็บรู้สึกจะเลือด 30 นะครับ เดี๋ยวให้เวลคืนครับ ไม่ต้องกลัวครับ ใครเวลตกในสนามกิจกรรมบอกได้ครับ โอ้โห ตอนนี้ถ่ายไม่ถูกแล้วครับ ตอนนี้เกตปอนบอกเมื่อกี้ใครตีกูวะ เฮ้ย เมื่อกี้ใครตีกูวะ มาดิ มาดิ เออ มาตี มาดิ โอ้ เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ป้อมจะตกลงมาเฉยเลยครับ <laughs> ป้อมจะล่วงครับ มีคนขึ้นมาบนหลังคาโรงเรียนครับ อันนี้ ให้มโนครับว่าเป็นโรงเรียนนะครับ เราจะได้แบบมีจุดสำคัญครับ แบบรวมโรงเรียนรวมสนามบอล อะไรพวกนี้นะครับ โอ้โห เห็ดกระโดดขึ้นมาบนยอดไม้แล้วครับ อ้าว ตกออกนอกโลกคืออะไรครับ ตกได้ไงครับ อันนี้แอดก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันตกยังไงอะไรแบบบางคนก็เด้งออกใช้ไข่มุกอะไรเด้งเนี่ยครับ แต่จริงๆแอดล้อมไว้หมดแล้วนะครับ พยายามไม่ให้ใครตกครับ มาดูป้อมครับ ป้อมเลือดเหลือเท่าเดิม รู้สึกว่าป้อมจะหลุดออกมาจากรูแล้วด้วยครับ ใครเจอป้อมก็มาช่วยตีกันหน่อย โห แซนดี้ตีป้อมกระเด็นมาเลยครับ เทพถูสั่งครับ มาสนามบอลครับ รวมครับ รวม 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 โอ้โห บาร์บีกอน เจอไอแซนดี้ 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 ไอแซนดี้ ไอแซนดี้ไปแล้ว โอ้โห 2-1 2-1 2-1 บาร์บีกอน เอาไหม เอาไหม โห ลักกี้ ก็พอสมควรครับ ลักกี้ก็พอสมควร ไม่ใช่ว่าไก่ครับ ต่างคนต่างโหดเจอกันครับ อยู่ที่ว่า แฮมคุง แฮมคุง แอปทอง แอปทอง ทันครับ ทันครับ ตอนนี้ ไอแซนดี้ ไอแซนดี้กับลักกี้ ต้องสู้ ต้องสู้ครับ โดนลุมเยอะมาก บาร์บีกอน โอ้โห เรียบร้อยล่วงไปแล้วครับ เจอดาบปราบหมูอ้วนครับ แฮมคุงใช้ครับ โอ้โห ดาบปราบหมูอ้วนครับ สุดยอดครับ ตอนนี้ป้อมกระเด็นกระดงกระเด็นลงมาข้างล่างครับรีซูเม่มาชุดมินเนี่ยนก็ได้ครับ เฮ้ยใครวินวอล์กใครวินวอล์กแต่แตกไปแล้วครับรีซูเม่แตกแล้วเฮ้ย กูว่าต้องเอาจริงแล้วครับเริ่มแตกกันแล้วครับ โอ้โห โหดมากครับใครครับเนี่ย โหดมากครับกินยาวินวอล์กด้วย ไล่ฆ่าแล้วครับ โอ้แต่รู้สึกจะแคนเดียวกันกับลักกี้นะครับตีกันไม่ได้ครับพวกเดียวกันครับ ไปแล้วครับ กินยาหายตัวครับ มาตอดป้อมหน่อยครับป้อมเลือดเด้งครับแต่คราวนี้ไม่น่าจะเด้งแล้วครับแอดเกตปรับแล้ว ผ่านเวลาไป เวลาผ่านไป10กว่านาทีครับ15นาทีได้แล้วครับ ผ่านเวลาไป15นาทีแล้วครับ โอ้โหตอนนี้ก็ยังหวดกันอย่างนัวครับทุกมุมครับ ทุกมุม ลักกี้ลักกี้ล้มไปแล้วหนึ่งลักกี้บอกล้มล้มสองแล้ว ฆ่าครับรีซูเม่เทพทูบอกกูมาช่วยแล้วเพื่อนกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว กูมาช่วยแล้วเอาแล้วครับกูมาช่วยรีซูเม่ชุดมินเนี่ยนไปแล้วครับโอ้โห ล่วงหมดครับ มากัน2คนล่วงหมดครับเอาแล้วครับ เป็นโอกาสเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสดีในการตีป้อมเป็นโอกาสดีในการตีป้อม โอ้โห โหดมากครับแต่มันเข้าได้เรื่อยๆครับ ทางที่ดีต้องตีป้อมครับ มีม50คืออะไรลงไปทำไมครับ ลงไปทำไมครับมีม50นี่ไงเบิร์ดกะโหลกเรียบร้อยครับ โดนตบไปแล้วครับ โอ้โหป้อมเลือดมันไม่ลดเลยครับตอนนี้ ป้อมเลือดไม่ลดเลยครับ เดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ป้อมเลือดลดครับมันอีกนานครับดูแล้วเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนพีคๆเลยนะครับเดี๋ยวมันดูกันนะครับกลับมาแล้วครับตอนนี้เลือดป้อมเหลือ 6,000 เท่านั้น คืออะไรครับเลือดป้อมเหลือแค่นี้ครับ โอ้โหรีบตีกันแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ครับว่ามีใครเห็นไหม โอ้โหตอนนี้เลือดป้อมเหลือ 5,000 แล้วครับ เลือดป้อมเหลือ 5,000 แล้ว แคนเทพยังไม่มาครับตอนนี้แคนทอล์กตีรัวๆครับ แคนทอล์กตีรัวๆครับพอเลือดป้อมเหลือ 5,000 สุดท้ายครับ จะได้แล้วครับ จะได้แล้วครับเหลือ 4,000 แล้วครับ แคนเทพยังไม่มานะครับ ยังไม่มากันนะครับ เออเหอ 4,000 สุดท้ายครับ 4,000 3,800 ครับ3,800 แล้วครับตอนนี้จะมีใครเห็นไหมครับ 3,800 ครับ 3,100 ครับตีกันอย่างนัวครับตีกันไวมากครับ แซนดี้ เห็นครับ แซนดี้เห็นครับแต่โดนอยู่ครับไม่น่าจะเข้าไปแย่งคิตตันทันครับดูครับ แคนทอเกือบ10คนครับอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นของแคนทอครับวันนี้ดูแล้วครับไม่น่ารอดครับ ไม่น่ารอดครับเหลือ700 600สุดท้ายครับ จะมีคริสตัล drop มานะครับคริสตัลลงไปในน้ำครับ ใครได้ครับใครได้แค่นั้นแหละ โอ้โหแต่แซนดี้ลงมานัวครับโอ้โหมันนัวมากครับมันเกิดสงครามครับ อะไรครับนี่ ใครได้ครับ รีซูเม่ได้ครับกดป้ายอยู่บนตึกครับ กดป้ายบนตึกครับ ซีเคร็ตแคนใครครับขึ้นมาคุมให้หรือเปล่าครับเนี่ย แคนใครไม่รู้ครับ คือ เรียบร้อยครับไม่ทันแล้วครับรีซูเม่กดไปแล้วครับโอ้โห แอสแซนดี้มากันไม่ทันจริงๆครับ จบกิจกรรมครับแคนทอล์กชนะครับ แคนเทพทำดีแล้วครับเข้ามาแต่แบบ แคนทอล์กเยอะครับวันนี้จัดมาแบบแน่นมากครับเป็น10ครับ เลยทำให้คริสตัลตกไปของคริสตัลได้เป็นรีซูเม่ได้ไปนะครับก็เลยเอามากดป้ายอย่างไวครับโอ้โห สุดยอดครับแต่สงครามมันยังไม่จบครับ คือมันอยู่ที่ความมันครับ โอ้โหดูครับยังจะฆ่าอยู่เลยครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ตีบอสครับอันนี้คือแคนทอล์กชนะเรียบร้อยแล้วครับประกาศชนะแล้วครับโอ้โห ประกาศชัยชนะเรียบร้อยครับ รีซูเม่บอกมาไวครับไม่เดินขึ้นบันไดครับปาไข่มุกขึ้นไปครับน่าจะใช่ครับมาไวมากครับ ปิดสนามเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาอีกทีตอนตีบอสนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้คืออยู่ในช่วงถ่ายรูปครับโอ้โหผู้ที่ได้รับชัยชนะครับ มากัน2 3 4 5 6 7 8 9 คนครับ มากัน9คน ดึงน่าจะยังดึงไม่หมดด้วยครับเหลือใครอีกหรือเปล่า เหลือใครอีกไหมไม่รู้ครับประเทศไทยใครก็ได้ครับ ผู้ชนะก็แบบว่าพูดอะไรก็ได้ครับคนชนะสามารถพูดได้ครับตอนนี้ นี่มีคำพูดครับสามัคคีคือพลัง โอ้โหแบบนี้ก็ได้ครับ10คนครับรู้สึกนี่ครับหล่อๆยืนหล่อๆครับ โอ้โห <laughs> ยืนหล่อๆครับเข้าแถวหน่อยเรียบร้อยครับโอ้โหหล่อครับ หล่อจุงเบยครับ หล่อจุง นี่เท่มากครับ ต่อไปเป็นการตีบอสครับต่อไปเป็นการตีบอสครับ นี่อย่าง เท่ครับ กลับมาตอนตีบอสครับ กลับมาแล้วครับ ลืมถ่ายตอนตีบอสครับ ดูเขาตีกันจนนัวจัดครับ บอสตายไปแล้วครับ โอ้โห วันนี้ก็จบแล้วครับกับกิจกรรมวอร์แคนแบบอันนี้เป็นโหมดเขาเรียกอะไรเป็นโหมดแบบตีป้อมนะครับ เป็นแบบตีป้อมใครได้คริสตัลก็ขึ้นมากดป้ายนะครับ ถ้า clan ไหนที่ไม่ได้คริสตัลอ่ะก็ต้องขึ้นมากันนะครับ ไม่ให้ clan ที่ได้อ่ะกดป้ายครับ มีเวลา 5 นาทีในการกดนะครับ ถ้ากดป้ายไม่ได้ก็จะไม่มีใครชนะนะครับ แต่วันนี้ clan ทอล์กทำได้ครับ โอ้โห จบแล้วครับ กิจกรรมวันนี้วอลแคนแอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครอยากมาเล่นกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ก็มากันได้ครับ วันนี้คนออนกันเยอะครับ มากันนัวมากครับ วันนี้ตีกันนัวมาก ก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมครับ วันนี้แอดไปแล้วครับ สวัสดีครับ